คุณยายมารศรีหรือมารศรีอิศรางกูรณอยุธยา ที่ทุกคนรู้จักกันทั่วประเทศเป็นนักแสดงหญิงอาวุโส และนักพากย์ภาพยนตร์อาวุโสของเมืองไทย ได้รับสมญานามว่าเป็นศิลปิน 5 แผ่นดินเลยทีเดียวค่ะ ได้สมรสกับหม่อมหลวงรุจิราอิศรางกูรณอยุธยา และมีบุตรด้วยกัน 3 คน มีอรสา จิรศักดิ์และจิรวดีอิศรางกูรณอยุธยา หรือที่เรารู้จักพี่อ้อยกันนั่นเองค่ะ ปัจจุบันคุณยายมารศรีมีอายุ 101 ปี และยังแข็งแรงมากๆ แต่ไม่นานมานี้ พี่อ้อยจิรวดีก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้คุณยายมารศรีได้ติดโควิด-19 ค่ะ แต่ก็ได้รักษาตัวผ่านมา 10 วันแล้ว โควิดก็หายแล้ว แต่คุณยายดันมีโรคแทรกซ้อนจากโควิด-19 เลยต้องรักษาตัวต่อในโรงพยาบาล มีติดเชื้อในกระแสเลือด อาการอยู่ในภาวะน่าเป็นห่วง และเมื่อ 3 วันก่อน พี่อ้อยได้โพสต์ว่าช่วงพี่อ้อยได้ไปเยี่ยมคุณยาย ซึ่งตอนเข้าไปเยี่ยม คุณยายมารศรีมีการขอร้องลูกว่า ให้แม่กลับบ้านไปกับลูกเลยได้ไหม แม่อยากกลับบ้าน ซึ่งพี่อ้อยในหัวอกคนเป็นลูก สงสารแม่ใจจะขาด จุกจนพูดไม่ออก นอกจากสวดมนต์ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาปกป้องรักษาให้แม่ของลูกหายไวๆ จะได้กลับบ้านไวๆ แฟนๆ ต่างส่งกำลังใจให้คุณยายและพี่อ้อยกันเป็นจำนวนมาก และก็มีข่าวดีล่าสุด พี่อ้อยได้เผยอาการคุณยายว่าตอนนี้คุณแม่กำลังใจดีมาก และอาการก็ดีขึ้นทุกๆวัน อีกไม่นานคุณหมอก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว ได้ยินแบบนี้แล้วแฟนๆ มีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยค่ะ แฟนๆ ช่วยส่งกำลังใจให้คุณยายมารศรีกันต่อไปนะคะ จนกว่าคุณยายจะได้ออกจากโรงพยาบาล ยิ้มแก้มยุ้ยขอส่งกำลังใจให้คุณยายมารศรีกลับมาแข็งแรงและหายป่วยได้ออกจากโรงพยาบาลเร็ววันนะคะ